สวัสดีค่ะ พบกับวิชาคณิตศาสตร์ครูตามิสาอินคำค่ะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 8 มุม จุดเส้นตรงรังสีและส่วนของเส้นตรง จุดประสงค์การเรียนรู้เนื้อหานี้เป็นพื้นฐานในการเรียนเรื่องมุม เส้นตรง มีความยาวไม่จำกัด ดังนั้นเมื่อลากเส้นตรงบนระนาบจึงต้องเขียนหัวลูกศรที่ปลายทั้งสองข้าง เพื่อแสดงว่าสามารถลากเส้นในแนวตรงต่อออกไปในทิศทางตามหัวลูกศรได้ไม่สิ้นสุดค่ะ ตัวอย่างนะคะ เมื่อกำหนดจุด A และจุด B บนระนาบ เส้นตรงที่ผ่านจุด A และจุด B เรียกว่า เส้นตรง AB หรือเส้นตรง BA เขียนแทนสัญลักษณ์ เส้นตรง AB หรือเส้นตรง BA จะเป็นลูกศรทั้งสองด้านนะคะ รังสีเป็นส่วนหนึ่งของเส้นตรงที่มีจุดปลายหนึ่งจุด จุดปลาย แต่เส้นตรงไม่มีจุดปลายนะคะ ตัวอย่างที่ 1 รังสี จากรูปจุด P เป็นจุดปลายของรังสี และจุด Q เป็นอีกจุดหนึ่งบนรังสีนี้ เรียกรังสีนี้ว่า รังสี PQ เขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ รังสี PQ มีลูกศรเพียงด้านเดียวนะคะ ตัวอย่างที่ 2 จากรูปจุด Y เป็นจุดปลายของรังสีและจุด X เป็นอีกจุดหนึ่งบนรังสีนี้ เรียกรังสีนี้ว่า รังสี YX เขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ รังสี YX จะเป็นลูกศรเพียงด้านเดียวค่ะ ส่วนของเส้นตรง เป็นส่วนหนึ่งของเส้นตรงที่มีจุดปลาย2จุด จุดปลาย จุดปลาย ส่วนของเส้นตรงมีจุดปลาย2จุดจึงมีความยาวจำกัดทำให้สามารถวัดความยาวได้ ในที่นี้กำหนดเป็นข้อตกลงว่าใช้ m แทนความยาวของส่วนของเส้นตรง เช่น ความยาวของเส้นตรง AB อ่านว่าความยาวของส่วนของเส้นตรง AB ตัวอย่างที่ 1 ส่วนของเส้นตรง AB หรือ BA จากรูปจุด A และจุด B เป็นจุดปลายของส่วนของเส้นตรง เรียกส่วนของเส้นตรงนี้ว่า ส่วนของเส้นตรง AB หรือส่วนของเส้นตรง BA เขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ A เส้นตรง AB จะเป็นขีดเดียวนะคะ หรือเส้นตรง BA ค่ะ ตัวอย่างที่ 2 ส่วนของเส้นตรง จากรูปส่วนของเส้นตรง AB ยาว 5 เซนติเมตร หรือ ความยาวของส่วนของเส้นตรง AB เท่ากับ 5 เซนติเมตร เขียนแทนด้วย ความยาวของเส้นตรง AB เท่ากับ 5 เซนติเมตร ตัวอย่างที่ 3 เขียนเส้นตรง GH ให้ยาว 7 เซนติเมตร 8 มิลลิเมตร นักเรียนใช้ไม้บรรทัดนะคะ จุด G จุด S ก็จะได้เส้นตรง GS ค่ะ เรามาดูงานวันพฤหัสบดีที่ 13 มกราคม 2565 นักเรียนทำแบบฝึกหัด 8.3 หน้า 44 นักเรียนส่งงานในอัลบั้มคณิตศาสตร์หน้า 44 เขียนชื่อนามสกุลให้เรียบร้อย นักเรียนเตรียมไม้โปรแทรกเตอร์ชนิดใดก็ได้มา 1 อันค่ะ แบบฝึกหัด 8.3 เติมคำตอบให้นักเรียนดูรูปภาพและแยกเป็นเส้นตรง ส่วนของเส้นตรง รังสี ส่วนข้อ 2 กำหนดจุด T จุด U จุด V จุด W และจุด X ดังรูป เขียนรูปต่อไปนี้ตามที่เขากำหนด ข้อ 1 ส่วนของเส้นตรง XU นักเรียนใช้ไม้บรรทัด ขีดจากจุด X มาหาจุด U ข้อ 2 รังสี UT นักเรียนขีดจาก U ไปหา T นะคะ ข้อ 3 ส่วนของเส้นตรง TV นักเรียนใช้ไม้บรรทัดนะคะ จากตัว T ไปหาตัว V สำหรับที่เหลือให้นักเรียนลองฝึกทำเองค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ